ได้เลยครับผมนะ โอเคก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้คุณก็อยู่กันในช่อง THEQTH กันอีกแล้วนะครับผมนะ โอเค วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นแมตช์พิเศษครับผมนะ ที่มีคนขอเข้ามาครับผมนะ ผมก็ได้จัดให้เลยครับผม แต่ถ้าใครอยากขออีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะ แล้วผมจะลงไปตอบอย่างแน่นอนครับผม โอเคครับผมนะศึกนี้ก็จะเป็นศึก Extreme Rule ครับผมนะ มี สาม คนครับผม โดยผมเนี่ยจะเล่นเป็น The Fiend ครับผมนะ แล้วก็มีจอห์นซีน่าครับผม แล้วก็เคนครับผมนะ โอเค สามคนครับผม ก็คือใครกดได้ก่อนก็คือชนะเลยครับผมนะ ไม่มีกดแล้วออกครับผม กดปุ๊บชนะเลย โอเค จะไม่พูดเยอะละ เราไปเล่นกันเลยครับผม เออ ลืมบอก ศึกนี้จะเป็นชิงแชมป์ ยู เอส นะครับผมนะ โอเค ไปลุยกันเลย โอเค มาแล้วครับผมนะ โอเค มา แล้วก็เปิดก่อน เอาเฮ้ย ต่อยไม่โดน เคนมา นี่เหยียบไม่โดน เสยคางเข้าไปครับผม วิ่ง นี่ วิ่งชนครับผม ไม่รู้ชื่อท่า ถ้าผมเรียกท่าไหนผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้ชื่อท่ามันสักเท่าไหร่ เฮ้ย The Fiend นี่ผมเพิ่งโหลดมาสดๆร้อนๆ มา จับ suplex โคตรเดือดครับผม นี่ไงไม่กางเกง The Fiend แม่งไม่เหมือนเลยวะ กางเกงกับรองเท้าเนี่ยไม่ค่อยเหมือนเลย แต่ไม่เป็นไรครับผม นี่ต่อยครับผมโอ้ย อะไรครับ ศอกได้ มาดิ จับ ยก double chokeslam นี่ไง clothesline โห แม่งอย่างหนาไอ้สัส โอ้โหเคนมานี่ back suplex อ๋อจอห์นซีน่าว่าไง จับล็อกคอ ยกทุ่มครับผม ไม่รู้ชื่อท่าเว้ย นี่ clothesline เหวี่ยงแขน clothesline ชนกรรมการล้มอีก โอ้โห สุดยอดเลยครับผม ขึ้นมา จอห์นซีน่าเอ้ยอย่าเพิ่ง ไอ้เหี้ยโดนชะ นี่โดนเคนนะผม โอ้ยโอ้ยโดน dropkick โอ้โห โดน dropkick ทีเดียวมึงมึนขนาดนี้เลยเหรอ The Fiend ตอนนี้เคนก็กำลังใส่จอห์นซีน่า เอาจับกอดอีกอ้าจอห์นซีน่าบอก ไม่เอา ปล่อยกูเถอะนี่นะขัดขืนได้ จอห์นซีน่าสอกกลับคืนครับผม เคนเริ่มเซ ปล่อย อ่าเล่นท่า เล่นท่า มา จอห์นซีน่ามานี่ ขอสักหมัด มาจับ ยูโรนากิ ยูโรนากิเคนมา ต่อยครับผม มา เออ Sister Abigail กดครับผม one two โอ้ขัดขืนได้ มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว ไม่งั้นมันจะจบเร็วไป โอ้ย มันยังไม่สะใจว่ะ มันยังไม่สมกับเป็น The Fiend เอาไอ้เชี่ยมึงก็เล่นกับจอห์นซีน่าไปสิอ้าอ้า The Fiend ร้อง โอ้โหนี่ฮะเคนเราไปหยิบอันนี้ขึ้นมาแล้วเอ้ย โอ้โห back suplex ครับผมโอเคเราไปหยิบค้อนมา จอห์นซีน่าไม่ให้ใช้ครับผมยก suplex หยิบของดีก่อน โต๊ะครับผมโต๊ะ หยิบแม่งโอ้ยไอ้เชี่ยอย่าเพิ่งใจเย็น อืมโขกแม่งเลยบอกใจเย็นอ๋อยังเลยโอ้ย เออจับ clothesline เคนเหรอ เคนเหรอวิ่งโอ้ยไม่โดน นี่กูมาต่อยไม่โดนเหมือนกันมา จับ ย่อยกเวียงหมุนหมุนนี่ทิ้งใส่เข่า อืมอย่ามาสู้อย่ามาห้าวกับกูนะเอ้ากูจะหยิบโต๊ะ เอาไม่เป็นไร เอาบันไดต่อมาก็ได้มา ชอบเล่นของใหญ่ชอบเล่นของใหญ่ครับผม อืมโขกแม่งเลย เออ โต๊ะขึ้นไปเฮ้ยหยิบผิดไอ้เชี่ยไม่เป็นไร เบสบอลก็ได้ อืมเคนตายแล้วมั้งเนี่ย ดี จอห์นซีน่าบอกกูชิลแล้วเนี่ย เมื่อไหร่มันจะขึ้นมากัน ได้เลยกูขึ้นมาแล้ว นี่วิ่งหม่องครับผม มาเคน ขอวางโต๊ะก่อน มานี่ มานี่มานี่เลยเฮ้ยกดผิด เออแค่นี้ก่อนก็ได้มาจอห์นซีน่า มา กดผิดแก เวียงผิดไม่เป็นไรใส่ท่ามั่วๆไปก่อน ลุกขึ้นมานี่ เฮ้ยไม่ถูกเหรอ โอ้ต่อยแม่งเลย โอ้ย เอาเฮ้ยโอ้ my god my god my god โอ้ my god จอห์นซีน่าเราจอห์นซีน่าเราจะใส่ท่าไม่ตายปุ๊บ ไอ้เหี้ยมันจะ you can see me กูไหมเนี่ยโอ้ my god โอ้โหเคน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทุกคน โอ้ย โอ้โดนเบียดเข้าโต๊ะเองซะงั้น โอ้ยไม่นะ แก้ท่าไม่ทันเออโอ้โหโต๊ะหักครับผม สุดยอดเลยจอห์นซีน่า อ๋อ ขอใส่ signature ก่อนสักคนดิ เดี๋ยวเคนยกจอห์นซีน่าโยนทิ้งครับผม เคนมา
Eludes the attack.
แก้ท่าได้ ขอใส่ เฮ้ยกดผิด มาใส่ Sister Abigail กดครับผม one two อ๋อยืนมองโหนึกว่าจะให้กดซะละ มาจอห์นซีน่า เอ้าเฮียเอ้ย ไม่ได้จะใส่ท่าไม่ตายเหรอ จะใส่ altitude adjustment นี่ไงไม่ได้หรอกนะ เฮ้อฮ่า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 นี่นะ เอ้า ทุบไปที มา ดูให้ดีดูให้ดี นี่ จ้วงปากครับผม
There it is. He's locked in. Smart maneuver. He's just about there.
ยังก่อนยังก่อนยังก่อนเดี๋ยวจบ
No, he releases the hold. What in the world is he thinking?
ไวเดี๋ยวจบไว
Does he not want to win?
มาเมื่อกี้กูโดนบันไดเอ้ยไม่ใช่กูโดนโต๊ะคราวนี้มวนบันไดเอ้ยจอห์นซีน่าฟื้นละ
He's in full control now.
ใส่จอห์นซีน่าหน่อยเราต้องเอาคืน มาเวียง ทิ้งครับผมมาจอห์นซีน่า เอาเชี่ยอะไรมาเล่นฮะ มาเน่มาเน่ เฮ้ยโอ้โหจอห์นซีน่ามันจะเหวี่ยงกูคืนทำไม เล่า
Here he goes for the win.
เอาเฮ้ยไม่นะจอห์นซีน่า เข้าดิ
What's it going to take to keep him down?
โอ้สวย สวยสวย
There is no quit in this man tonight.
โอเคนฟื้นซะงั้น เฉยเลย เคนก็ได้มา เคนฟื้นซะงั้น เอาเฮ้ยโอ้โห
Into it.
ไม่ใช่อย่างนี้สิ My gosh
Ah, snapmare.
เคนเราใส่ signature หรอไม่ใช่ เฮ้ยไม่นะ นี่กู reverse ได้นะ ว้าวรู้สึกเสียเวลาครับผม ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไอเคนโง่
To see. Oh, flipping the script on him there. What a press.
โอ้
Dominating shoulder tackle.
นี่อ๋อ โอ้จอห์นซีน่าเรา power bomb เฮ้ยเอาไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
Oh, man, I thought he had him.
ยังยังเกือบเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว มาเฮ้ยมึงขึ้นมาสักหน่อยดิกูขอเอาบันไดหักก่อน อย่ามาเยอะอย่ามาเยอะไม่ชอบนะ พี่ไม่ชอบนะ เอาเฮ้ยมันจะ reverse อะไรกูอีกโอ้ เอาเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไร อย่ามาเยอะอย่ามาเยอะอย่ามาเยอะ ใส่ท่าหน่อย โอ้โหไม่ได้ ขอใส่บันไดหน่อย
Uh-oh, good night.
ไม่ได้อีกแล้ว โอ้
Wasn't expecting that. Another big move.
ไม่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 อย่ามาเยอะอย่ามาเยอะมาได้เว้ย <coughs> จับมา ยัด power bomb ใส่บันได นี่ไง เออ
Stomping down.
จอห์นซีน่า stopping down อย่ากดนะจอห์นซีน่าอย่านะ อย่านะโอ้ไม่
Looking for all the glory here.
นะ จอห์นซีน่า oh my gosh ไม่นะ
A kick out, and you can see the frustration starting to build.
สวย แชมป์นี้ต้องเป็นของเรา
Incredible, absolutely incredible.
The Fiend มึงก็รีบฟื้นสิวะ จอห์นซีน่าจับยก โอ้โอ้เฮ้ย
Uh, good night.
อย่าอย่าเพิ่งกูรู้ว่ามึงจะกด กดไหมเฮ้ย ไม่ให้ใส่ เอาเอาเอาใส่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 อะ จอห์นซีน่ามานี่ต่อไปก็ตากู
Scoop slam.
เคน โอ้ย
Uh-oh.
เคนไม่ขัดขืน
Going for the run.
กูก็ขัดขืนได้นะ มาแชมป์นี้ต้องเป็นของเราครับผม โอ้โดนเคนสอกคืน
Lightning fast reflexes.
เฮ้ย เคน chokeslam ไม่ ได้หรอก
Oh, what a counter.
เอ้าเฮ้ย โอ้โห reverse ไป
This is a tough spot to find yourself in, that's for sure.
ไป มามาโอ้ โดนโหทุ่ม เอ้ยไม่นะ ไม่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 ลุกขึ้นมา The Fiend The Fiend สู้ๆไม่นะ
Bang, right in the face.
ให้โอ้ไอ้เหี้ยหมัดเดียวหมัด เดียวกูมึนเลย
I can see up to the rafters, and there's not a single person sitting down.
โอ้โห
What an environment this is. All eyes are glued on this battle.
มาขึ้นไป
Back in from the floor.
ขึ้นไป โอ้ยเคนไม่นะ อ้อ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 จอห์นซีนาช่วย
Bang.
ด้วย
Oh, what timing. That might have been it.
อ๋อ The Fiend กู หมดสภาพ
This could be huge.
โอเคเราจับ โอ
Power slam.
้ power slam ครับผม จับบีบคอเฮ้ยเฮ้ยกูฟื้นกูฟื้นแล้วใจเย็น เคนโอ้
It's going.
มานี่ ดี ดี ที ครับผมมา
Reversal. Seems like we're back where we began, Michael.
จอห์นซีน่ามานี่เลย โยรานากิ โยรานากิมาขอจกลิ้นสักทีดิเอาเฮ้ยมึงแก หลบได้
He just he's trying again.
ไม่ไม่ไม่จะจะใส่ท่าไม้ตายเหรอโอ้ จะใส่ adjust adjustment ออกมาจบปิดฉากครับผมเฮ้ยเคมันจะฟื้นแล้ว ลีลานะลีลานะไอ้นี่ มา จับจ้วงลิ้นโอ้ย
And he finds a way free.
โอ้ย reverse ไม่ใช่ดิ มัน
Wow,
เฮ้ยใจเย็น
that was just pure determination.
หนีกูหนีกูหนีกูหนี
Trying to go for it again.
มันใช้ท่าไม่เมื่อกี้ไม่ใช้ท่าไม่ตายแล้วไอ้นี่ครับผม แกนี่เด้งขึ้นมา ไม่ได้หรอกนะ ตอนนี้จะ chokeslam กูอย่างเดียวเลยเคนนี่ไง
Going for the run.
กูต้องจกลิ้นเหมือนกันแหละ ใส่หน้ากากก็ไม่หวั่นเว้ย เฮ้ย มานี่ไง
Running S T O plants him. Nicely done.
มา ใส่หน้ากากกูก็ไม่หวั่น อุ้ยนี่กดหลอกไปทีนะ อ๋อยังนะ อืมฮุกหลัง ครับผม
Right to the back.
โยรานากิไปทีนึง อ๋อเหนื่อยเหนื่อยทั้งคู่เอ้ยจอห์นซีน่า เฮ้ยช่วยด้วยอย่าเพิ่ง ใจเย็น
And it looks like this one's going out to the floor.
Straight punch. Evading possible disaster there.
โอ้ย เฮ้ยเหี้ยแรงหมดเดี๋ยวก่อน โอ้
How impressive was that reversal?
double choke เดี๋ยว double chokeslam นะ
Oh my God, a clothesline.
อ๋อ
This could do it.
เมื่อกี้จะ two hand chokeslam เฮ้ยจอห์นซีน่าช่วยด้วยจอห์นซีน่า
And there's the breakup.
อ๋อสวยครับผม
Just in the nick of time.
ไอ้เชี่ยเดี๋ยวนะ
He's in control.
เมื่อกี้สับสนกระทะ โอ้ยเคน
Power slam.
โอ้ทุ่มใส่บันไดด้วย
Good night.
ลุกดิ The Fiend โอ้ยมันจะ
He's in trouble.
chokeslam แล้วลุกลุกดิ The Fiend The Fiend The Fiend ลุกสิ <coughs> อุ้ย
Uh-oh. Going for the ride.
chokeslam โอ้ chokeslam โอ้โหโขก บันได
He can end it here.
อะไรกูฟื้นพอดีกูฟื้นพอดีเคนเอาเฮ้ย
Continues. I love it.
นี่นะกูลงได้กูหลบได้หงายท้องไปซะมึง
Paying for that mistake.
โอ้เฮียหนีไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย จอห์นซีน่าจอห์นซีน่า ต้องรีบรีบต้องรีบต้องรีบ โอ้ยโหลุกขึ้นมาอีก กูขอใส่ โอ้ย
Gets him with a counter. Here it comes.
โอ้ยไม่นะ
Special delivery.
ไม่นะมาใส่ Altitude Adjustment
This could be the chance he was looking for.
นี่กูฝืนได้เฮ้ย
Still in this.
ลุกได้เว้ย
There it is.
โอ้ยไปตีไปทีนึงครับผม
That crack?
จอห์นซีน่าตีไปอีก
Whacks him with the kendo stick.
ตีไป อีกเคนหงายท้องหลบได้
I don't think he's done yet, Cole.
มาเอาคืนมานี่นี่ไงไอ้สัตว์ตีกูเหรอเคนบอก ตีโอ้จอห์นซีน่าร้องเอ้า มาเคน อะไรโอ้ย
We.
โอ้โหกูแก้ ท่าไม่ได้เลยอ่ะ
Not where he wants to be right now.
โอ้ยลงไปอีกแล้ว
All on the apron, lifting it up into the ring.
จับ suplex นี่นะใส่บันไดครับผมไม่ไม่ใช่เก้าอี้ไอ้เหี้ย ชูมือขึ้น เตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมนี่นะ
Mandible claw.
นี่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 
Mandible claw. This might be it.
นี่ชนะครับผม ผู้ชนะ The Fiend อ้าวจอห์นซีน่า
And he wins the Extreme Rules match.
จอห์นซีน่าโมโห อะไรครับเนี่ยอะไรวะไอ้เหี้ยจอห์นซีน่าบอก ไอ้สัตว์ไอ้ The Fiend ชนะครับผมนะแมตช์ นี้
Triple threats always deliver three times the action, and that one was no exception.
นี่ก็ไฮไลท์ บีบคอ ยก
Take a look.
โอ้ โขกโขกได้นะ โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย <coughs> นี่ครับผมไฮไลท์จับ ดี ดี ที <coughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผมนะถ้า
Here is your winner.
อยากให้ใครมา เจอคนไหน
One of the most physical battles we've ever witnessed.
ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม นะ
I think he just put the entire W W E roster on notice with that victory.
อ๋อนี่ได้ แชมป์ครับผม The Fiend ได้แชมป์ ไปแล้วยู เอส
What a matchup that was.
แชมป์ ยู เอส ครับผมนี่ชูแชมป์สักหน่อย
Truly incredible.
<laughs> กูได้มันมาแล้วเว้ยกูได้มาแล้วเว้ย โอเคครับผมถ้าใครอยากให้ใครเจอคนไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะแล้วผมจะกลับมาตอบอย่างแน่นอนครับผมนะ โอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม Goodbye see you again.